สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบ กันอีกแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้เรามา เอ่อมีลำโพงตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ อืม ซึ่งก็ มี เอ่อเพื่อนโอ๊บนะครับ อยากอยากลองดูลองฟังดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็น ยังไงนะครับ สนใจ ก็ลองดูกันได้นะครับ มันชื่อรุ่นว่า อ่า TRONSMART นะครับ Element ที หก plus ตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนิดนึงนะครับ ประมาณปีหนึ่งได้แล้ว ส่วนถ้าจะซื้อนะครับ ตอนนี้มันมีรุ่น ที หก plus เออเป็นรุ่น Upgrade Edition นะครับ ให้ซื้อตัวนั้นนะครับ อ่า มันจะเสียงดีกว่านี้ นี่นะครับ ตัวนี้กันน้ำเอ่อ ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับ สามารถกันน้ำสาดน้ำกระเด็นน้ำฝนได้นะครับ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่สามารถเฟี้ยงลงน้ำได้นะครับ ไม่ใช่ ไอ พี เจ็ด นะครับ เออ ดูยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีระบบ Tri-Bass เอ่อ Tri-Bass Effect นะครับ ปรับเสียงได้สามรูปแบบนะครับ อืม กำลังขับอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ อ่า ข้างหลังก็จะบอกว่าแบตใช้ได้ สิบห้า ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ สามารถ pairing เป็น อ่า ที หก plus สอง ตัวเป็น เอ่อ ที ดับเบิลยู เอส ได้นะครับ แล้วก็ปรับ อี คิว ได้ สาม แบบนะครับ อ่า แล้วก็ มีแจ็ค สามจุดห้า มี Google Voice Assistant นะครับ สามารถกดแล้วก็เรียก Google ขึ้นมาพูดได้นะครับ แล้วก็เป็น power bank ได้นะครับ สามารถต่อ ยู เอส บี นะครับ ออกเป็น Type C หรือเป็น Micro ออกเป็น power bank ไปเสียบโทรศัพท์ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะออกไปเป็นเท่าไหร่นะครับ อาจจะ สิบ วัตต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ อืม สามารถมี Passive สอง ตัวนะครับ Passive Radiator Radiator นะครับ อ่า เราไปดู กันเลยดีกว่านะครับ ข้างใน วันนี้ก็เสียงจะเป็นหวัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับข้างใน ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีอยู่ตัวลำโพงแล้วก็ อันนี้ก็เป็น สาย Type C นะครับ ยู เอส บี C เส้นไม่ยาวมาก เป็นสาย สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า to สามจุดห้า นะครับ เป็นสาย ออก หรือฝรั่งเขาเรียกว่า auxiliary นะครับ อ่า เป็นไง สำเนียง ทุเรศมาก อ่ะ แล้วก็คู่มือนะครับ นี่นะครับ คู่มือเป็น pocket book เลยทีเดียวนะครับ ประมาณ แล้วก็ใบ warranty card นี่นะครับ ใบรับประกัน ซึ่งก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะเราใช้ใบรับประกันของทางร้านอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ไปดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ไฮไลท์เลยครับ เพราะว่า มันสวยงามมากจริงนะครับ รูปทรงของมัน รูปทรงของมันเป็นทรงกระบอกนะครับ นี่นะครับ เป็นทรงกระบอกเหมือนกระบอกน้ำนะครับ เหมือนกระบอกน้ำ กระบอกน้ำกระบอกใหญ่ๆ ประมาณกระบอกที่ใส่ฝาตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ข้างบนก็จะมีปุ่ม volume knob แบบนี้นะครับ หมุนปรับได้อย่างนี้นะครับ อ่า ข้างล่างก็เป็น passive bass นะครับ เด้งดึงได้ อ่า คือเวลาเราใช้อ่ะ เราจะวางอย่างนี้ เป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ เสียงจะออกซ้ายขวาสเตอริโอเลย หรือว่าจะมาวางแนวตั้งเป็นแบบนี้ก็ได้ อ่า เสียงก็จะออกไปว่า อ่า รอบทิศทางอะไรประมาณนี้ครับ นี่ สวยมากครับตัวนี้ อ่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเปลี่ยนโหมด ปรับ อี คิว อ่า แล้วก็ปุ่มเพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มลดเสียง ปุ่มเลื่อนเพลงนะครับ กดค้างเป็นการกรอเพลงนะครับ ปุ่มวอลลุ่มกับปุ่มเล่นหยุดเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า กดอย่างนี้ แล้วก็หมุนวอลลุ่มอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ส่วนช่องตรงนี้มีแจ็ค สามจุดห้า Input นะครับ เอาเสียงจากโทรศัพท์หรือเครื่องเล่นหรือแอมหรืออะไรต่างๆนานาเข้านี้ แล้วก็เสียบ power bank นะครับ เอา ยู เอส บี Type A เสียบตรงนี้ แล้วก็ไปออกเป็น Type C หรือ Micro ยู เอส บี เข้าโทรศัพท์คุณก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้เป็นแจ็ค สาม เอ่อ Micro เอส ดี card ตรงนี้เป็นที่เสียบชาร์จ Type C นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มาลองเสียงกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่เปิด แล้วก็จะเอาโทรศัพท์ของ The ก้อยนะครับ มาต่อ สำหรับบลูทูธก็ชื่อตามรุ่นเลยนะครับ Element ที หก Plus นะครับ สำหรับใครที่ซื้อก็ซื้อรุ่นอัปเกรดมันก็จะเป็น ที หก Plus Upgrade Edition นะครับ แต่นี่ของผมซื้อมามันรุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ <coughs> สำหรับแนวเสียงตัวนี้นะครับ ก็จะออกเสียงเบสที่นุ่มลึกเกินตัวมากครับ ตัวนี้เป็นกระบอกน้ำนะครับ นึกถึงกระบอกน้ำที่ เราวางในตู้เย็นหรือว่าพกไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ กระบอกแค่นั้นเองครับ ทรงสูงก็สูงประมาณกัน อ่านะครับ แต่เบสนี่นุ่มลึกมากแล้วก็เสียงดังนะครับ แบตก็อึด ใช้ได้เลย
The only thing I can see is my own silhouette. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
เดี๋ยวจะลองปรับเสียงดูนะครับ
Heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
อันนี้เป็นเสียงที่หนึ่งนะครับ โหมดหนึ่ง
Heroes tonight.
คือสำหรับโหมด โหมดที่สองเนี่ย เสียงเบสมันจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ เหมือนเสียงจะกว้างขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเพลงที่เบสเยอะๆหนักๆหน่อยเบสมันก็จะล้นนะครับ แนะนำให้ใช้โหมด เอ่อ ปกติก็น่าจะดีกว่า อ่า
To hear and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
หัวใจ โดนใครเขาร้ายจนแทบไม่หายใจ โดนเขาทิ้งไปโดยไม่หันมองหน้าหนาวเริ่มเข้ามา เหน็บหนาวถึงหัวใจ มีเพียงแค่มือสองมือกอดตัวเองไว้ มันก็แค่เงาในใจ นิดหน่อยมันอ้างว้างเป็นบ้างบางคราวมันอยู่คนเดียว
หาคำตอบให้ทุกคำถามด้วย Google
เสียงก็จะประมาณนี้ครับ
ไม่ได้ใจร้าย ที่เดินออกมา ไม่ หายดี แค่ต้องการ เพียงอยาก ออกไป เวลาที่เป็นทุกข์ใจ ไม่ต้องคิดนะ
ก็สำหรับการรีวิว ตัว TRONSMART Element T หก plus นะครับ ตัวยังไม่อัปเกรดก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว เอ่อ T I Element Force Plus ตัวที่แล้วนะครับ ราคาพอๆกันนะครับ ก็เสียงใกล้เคียงกันครับ แต่ตัวที่แล้วเบสอาจจะ <coughs> กระแทกกว่านี้นะครับ ตัวนี้เบสจะดูนุ่มๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นคนละทรงนะครับ จะเป็นทรงกระบอกอย่างนี้ก็ สวยเก๋ไปอีกแบบนึงนะครับ มันก็จะดูดูดูเก๋กว่าตัวที่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่แล้วมันจะเป็นแบบ เน้นแบบกันน้ำเน้นลุยๆนะครับ มันจะเป็นยางๆครอบหน่อย แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ ตะแกรงผ้าแทบทั้งตัวนะครับ มีส่วนที่เป็นแบบ เหมือนเคลือบยางตรงแถวปุ่มควบคุมตรงตรงนี้นะครับ ตรง ข้างลำโพงอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปตัดสินกันดูครับว่า ชอบตัวไหนนะครับ อ่า เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าครับ คราวหน้าอาจจะมีตัว ที หก Max นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าโอ่งมังกรนะครับ แล้วก็ เอ่อ Element Mega Pro แล้วก็ตัว Mega ตัวธรรมดานะครับ <coughs> แล้วก็มีพวก W King ดี สาม Power อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวลองลองมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ